ซูซูกิ ซูซูกิคูนะครับ รถในตำนาน ทู ทูสโต ทูสโตสองจังหวะครับ รถยุคเก้าสิบนะครับ ซูซูกิชื่อนี้คุณมั่นใจอันนี้ ขายในราคาเพียง เก้าพัน เท่านั้นนะครับ มีเล่มชุดโอนครบนะครับเอกสารชุดโอนครบ แต่ภาษีขาดเกินสามปีนะครับ จดใหม่ถ้าวิ่งเองก็ค่าใช้จ่ายก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับทั้งภาษีพรบรวมกันแล้ว ซูซูกิโก รถสวยนะครับเครื่องดีพร้อมใช้งาน ขี่ไปไร่ไปนาได้สบาย แผ่นป้ายไม่มีครับเดี๋ยวคัดจดแจ้งหายก็ได้นะครับคัดจดใหม่เลยครับเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ไม่หกหมื่นโลแท้ ไม่ยังขึ้นนะครับไฟมีไฟมีไฟเกียร์บอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีห้าเกียร์นะครับ นะครับสตาร์ทเราก็มาฟังเสียงกันนะครับ ปิดแล้วนะครับเครื่องนิ่มๆนะครับ จะมีดังดังแหวนนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับใช้ได้ รถมันตั้งแต่ปีสี่ห้านะครับจะมีดังเดินเบานิ่งนะครับ ขายตามสภาพนะครับ อันนี้ช่างโมดิฟายนะครับ ชื่อช่าง จัดเก็บสภาพให้เรียบร้อยพร้อมขับนะครับ แต่ดังนะครับ แอร์ดังไฟเลี้ยวติด ไฟหน้าติดนะครับไฟต่ำไฟสูงปิดเปิดได้ แอร์ดังครับ อันนี้มันจะดังประมาณนี้ครับไม่ได้จ่ายค่าไฟ ดังน้อย ไฟเลี้ยวติดนะครับ ตัวนี้จะไม่มีนะครับเพราะว่ารถมันเก่าต้องไปสั่งศูนย์เอาขายตามสภาพไป สนใจมาซื้อได้เด้อ สวัสดีครับ